Mindset ใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตา เป็นหนังสืออาจจะเล่มแรก ๆ ที่พูดถึง Growth Mindset และ Fixed Mindset ครับ เขาเน้นให้เห็นถึงข้อเสียของ Fixed Mindset คือกรอบคิดแบบตายตัว และข้อได้เปรียบของ Growth Mindset คือกรอบคิดแบบพัฒนาได้ ทุกคนสามารถเปลี่ยนกรอบคิดได้ และหนังสือก็บอกวิธีฝึกด้วยครับ ถ้าคุณเป็นพ่อแม่และไม่มีเวลาฟังทั้งคลิป ผมขอสรุปจุดที่สำคัญมากๆตรงนี้เลยครับ คือเวลาชมลูกแทนที่จะชมว่าฉลาดมาก เก่งมาก แข็งแรงมาก ให้ชมสิ่งที่เขาทำแทนครับ เช่น ขยันมาก มีความอดทนดีมาก มีวินัยดีมาก การชมแบบแรกจะทำให้เด็กหรือใครที่ได้ฟังบ่อยๆ สร้างกรอบคิดแบบตายตัวขึ้นมา ส่วนการชมแบบที่ 2 จะทำให้เกิดกรอบคิดแบบพัฒนาได้ครับ ความแตกต่างของกรอบคิด 2 แบบ กรอบคิดแบบตายตัวก็คือ Fixed Mindset นะครับ เชื่อว่าความฉลาด ความสามารถ และทักษะเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด และไม่สามารถพัฒนาได้มากนัก ไม่เชื่อในความพยายาม เพราะมองว่าถ้าเก่งจริงจะไม่ต้องพยายามครับ หลีกเลี่ยงงานที่ท้าทาย เพราะถ้าทำแล้วล้มเหลว เขากลัวว่าจะถูกมองว่าไม่เก่ง ถ้าคนอื่นในแวดวงเดียวกันประสบความสำเร็จมากกว่าหรือเก่งกว่า เขาจะรู้สึกแย่ ถ้าเจอปัญหาที่ยากจะยอมแพ้และหาข้ออ้าง ทำให้ไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้เต็มที่ กรอบคิดแบบพัฒนาได้ เชื่อว่าความฉลาด ความสามารถ และทักษะเป็นสิ่งที่พัฒนาได้ ผ่านการเรียนรู้และความพยายาม เชื่อว่าความพยายามคือปัจจัยที่ทำให้เก่งขึ้น มองว่าปัญหาและความท้าทายคือโอกาสที่จะได้เรียนรู้และเติบโต มองความสำเร็จของคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจให้พัฒนาตัวเอง มองว่าถ้าคนอื่นทำได้ เราก็น่าจะเก่งขึ้นได้เหมือนกัน รับมือกับคำวิจารณ์และความล้มเหลวได้ดี มองหาสิ่งที่จะได้เรียนรู้จากคำวิจารณ์หรือความล้มเหลว ทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าในระยะยาว ทุกคนมีกรอบคิดแบบตายตัวในบางเรื่อง และกรอบคิดแบบพัฒนาได้ในบางเรื่อง ดังนั้นถ้าฟังแล้วคิดว่าตัวเองมีกรอบคิดแบบตายตัว ไม่ต้องเสียใจหรือรู้สึกผิดนะครับ สิ่งสำคัญก็คือทุกคนสามารถเปลี่ยนกรอบคิดได้ เราไม่จำเป็นต้องมีกรอบคิดแบบพัฒนาได้ไปซะทุกเรื่องนะครับ แต่เราควรมีกรอบคิดแบบพัฒนาในเรื่องที่เกี่ยวกับเป้าหมายของเรา กรอบคิดทั้งสองแบบเกิดขึ้นได้ยังไง กรอบคิดเกิดจากประสบการณ์ที่เราเจอตอนเด็กๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำพูดของพ่อแม่ของครูและคนรอบตัว หนังสือบอกว่าคำชมที่เราได้รับมีผลอย่างมากต่อการเกิดกรอบความคิดครับ การชื่นชมความฉลาด ถ้าเราได้รับคำชมว่าฉลาดบ่อยๆ จะนำไปสู่การสร้างกรอบความคิดแบบตายตัว เพราะเราจะอยากถูกชมว่าฉลาด ทำให้ไม่กล้าทำอะไรยากๆ เพราะกลัวว่าจะไม่ได้รับคำชมอีก การชื่นชมความพยายาม ถ้าเราได้รับคำชมว่าขยันมาก เก่งมากที่พยายามทำจนสำเร็จ มีความอดทนมาก มีวินัยดีมาก จะทำให้เกิดกรอบคิดแบบพัฒนา ทำให้เราให้ความสำคัญกับความพยายาม การเรียนรู้และความมุ่งมั่น วิธีเปลี่ยนกรอบคิด ในหนังสือเล่าตัวอย่างแย่ๆของกรอบคิดแบบตายตัวเต็มไปหมดเลยครับ จนผมอ่านแล้วรู้สึกว่าอยากมีกรอบคิดแบบพัฒนาตอนนี้เลย ข่าวดีคือทุกคนสามารถเปลี่ยนกรอบคิดได้ แต่ต้องอาศัยการฝึกฝนด้วย การรู้จักกรอบคิดทั้งสองแบบ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนากรอบคิด เราต้องรู้ตัวว่าเรามีกรอบคิดตายตัวในเรื่องไหนบ้าง และพยายามปรับวิธีคิดเมื่อมีเรื่องนั้นเกิดขึ้น มองความท้าทายหรืองานยากๆว่าเป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้และเติบโต แทนที่จะมองว่าถ้าทำไม่สำเร็จจะกลายเป็นคนโง่ โฟกัสที่การพัฒนา ความมีวินัย ความอดทน และความพยายาม มากกว่าผลลัพธ์ที่จะได้ ถ้าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาแย่ ก็แค่แปลว่าเราต้องเรียนรู้เพิ่มเติม เมื่อเจอคำวิจารณ์ให้มองว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง แทนที่จะปกป้องตัวเองหรือหาข้ออ้างนะครับ ถ้าเจอคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าในเรื่องที่เราอยากทำ ให้ตั้งคำถามว่าเขาทำยังไงกันนะ แล้วเรียนรู้จากเขา คือเขามีความสามารถแบบไหน เขาปล่อยงานอะไรออกมาบ้าง เขามีทักษะอะไรบ้าง แทนที่จะมองว่าตัวเองไม่มีความสามารถหรืออิจฉาและดิสเครดิตเขานะครับ คำถามที่ช่วยส่งเสริมกรอบคิดแบบพัฒนาได้คือ วันนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้าง วันนี้ได้บทเรียนจากความผิดพลาดอะไรบ้าง วันนี้ใช้ความพยายามไปกับอะไรบ้าง เราสามารถถามคำถามแบบนี้กับเด็กๆ เพื่อช่วยให้เขาพัฒนากรอบคิดแบบพัฒนาได้ขึ้นมาได้ด้วยครับ ถ้าเรากำลังลงมือทำอะไรใหม่ๆ ให้ระบุด้วยว่าจะทำตามแผนนั้นเมื่อไหร่ ที่ไหน และอย่างไร ถ้าล้มเหลวก็แค่วางแผนใหม่และถามตัวเองว่าจะทำตามแผนนั้นเมื่อไหร่ ที่ไหน และอย่างไร ให้ทำตามแผนใหม่ไม่ว่าจะรู้สึกแย่หรือเจ็บปวดแค่ไหน ถ้าทำตามแผนนั้นสำเร็จ ให้ลองถามตัวเองว่าจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อรักษาการพัฒนานี้เอาไว้ และจะพัฒนาต่อเนื่องไปได้อย่างไง สุดท้ายถ้าเราคิดว่ามีกรอบคิดแบบตายตัว การอ่านหรือฟังเรื่องราวของคนที่มีกรอบคิดแบบพัฒนาได้บ่อยๆ จะช่วยให้เราซึมซับเอาแนวความคิดของคนเหล่านั้นเข้ามาด้วย ตัวอย่างที่ผมเห็นกับตัวเองนะครับ ช่วงนี้ผมฟังทอมบิลยูบ่อย เขาเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากคนหนึ่ง สมัยก่อนเขามีกรอบความคิดแบบตายตัวสุดๆ คือเขาอยากให้ตัวเองเก่งที่สุดในองค์กรเสมอ ก็เลยเลือกที่จะทำแต่งานง่ายๆนะครับ แต่เพราะแนวความคิดแบบนี้ทำให้เขาไปไม่ถึงเป้าหมาย แล้วเวลาเจอคนที่เก่งกว่าก็รู้สึกแย่มาก เขาเลยค่อยๆเปลี่ยนกรอบความคิดเป็นแบบพัฒนาได้ ข้อดีของทอมบิลยูคือเขาสามารถทนกับความขายหน้าได้นานๆ และชอบความล้มเหลวมาก เพราะเขาได้เรียนรู้จากมันนะครับ พอฟังไปบ่อยๆ ผมก็เริ่มกล้าจะทำอะไรที่ทำให้ตัวเองดูโง่ แล้วก็เริ่มชอบความล้มเหลวขึ้นมานิดๆครับ อย่างล่าสุดผมก็ไปฝึกพูดที่สมาคมฝึกการพูดแห่งประเทศไทยมานะครับ ก็รู้สึกดูโง่มาก เพราะว่าพูดจาไม่ได้เรื่องเลย แต่ก็รู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้นเหมือนกันนะ สิ่งที่ต้องระวัง บางครั้งเมื่อคนที่มีกรอบคิดตายตัวเจอปัญหา เขาอาจจะลองใช้วิธีแก้ปัญหาของคนที่มีกรอบคิดแบบพัฒนาได้ แต่เมื่อแก้ปัญหาแล้วก็กลับไปใช้กรอบคิดแบบตายตัวเหมือนเดิมนะครับ ถ้าทำแบบนี้ไม่ใช่แค่ปัญหาจะกลับมาเหมือนเดิม แต่มันอาจจะรุนแรงขึ้น เพราะเขาคิดว่าแก้ปัญหาไปแล้วนี่ แต่ทำไมมันยังกลับมาอีกอ่ะ ก็เลยโทษอีกฝ่ายหรือว่าโทษตัวเองมากขึ้น ดังนั้นการเปลี่ยนกรอบคิด ไม่ใช่การหยิบคำแนะนำ 2-3 อย่างมาใช้เป็นครั้งคราว แต่มันคือการมองสิ่งต่างๆ ด้วยกรอบคิดแบบพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องครับ มีคนบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นรากฐานของการพัฒนาตัวเองทั้งหมด พออ่านแล้วก็รู้สึกว่าเป็นแบบนั้นเลยครับ เพราะถ้าเราไม่รู้ตัวว่ามีกรอบคิดแบบตายตัว จะไม่มีทางหาทางแก้ไขหรือพัฒนาตัวเองเลย เนื้อหาที่เป็นแกนหลักของหนังสือจริงๆมีไม่มาก แต่เขายกตัวอย่างประกอบเยอะ และมีตัวอย่างสำหรับนักธุรกิจ นักกีฬา พ่อแม่และครู ทำให้เห็นภาพง่ายขึ้น ใครสนใจสามารถซื้อหนังสือได้จากลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมจะได้ค่าขนมนิดนึงด้วย ขอบคุณครับ